สวัสดีครับมาพบกับผลงานดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันอีกครั้งนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มุ่งมั่นดำเนินการตามนโยบายด้านการเกษตรของรัฐบาลครับที่เน้นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจจากปริมาณไปสู่การสร้างมูลค่านะครับโดยเร่งขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนด้วยการสร้างรายได้สร้างตลาดและสร้างโอกาสควบคู่ไปกับหลักการทำงานที่สำคัญครับคือการยึดมั่นพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมุ่งเน้นการสืบสานรักษาและต่อยอดนะครับพร้อมกับกำหนดเป้าหมายหลักเพื่อยกระดับประเทศไทยครับให้เป็นศูนย์กลางการเกษตรและอาหารของโลกนะครับซึ่งจำเป็นจะต้องขับเคลื่อนใน 2 มิติที่สำคัญด้วยกันคือด้านการตลาดและด้านการผลิตครับโดยแบ่งการดำเนินงานออกเป็น 2 ส่วนหลักครับซึ่งได้แก่ 1 การยกระดับศักยภาพสินค้าเกษตรและการเพิ่มรายได้ครับ 2 การเสริมสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรและบุคลากรภาคการเกษตรรวมทั้งได้มีการกำหนดแนวทางสานต่อนโยบายเดิม 6 ด้านสำคัญด้วยกันครับซึ่งประกอบไปด้วย 1 การจัดที่ดินทำกินและสร้างความมั่นคงด้านกรรมสิทธิ์ให้กับเกษตรกรอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมนะครับ 2. บริหารจัดการน้ำทั้งระบบเชิงรุกอย่างต่อเนื่องให้เพียงพอต่อความต้องการ 3. ยกระดับสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูงครับผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและตรงกับความต้องการของตลาดครับ 4. เสริมสร้างศักยภาพของเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งและมีความมั่นคง 5. ครับจัดการทรัพยากรทางการเกษตรเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนและลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมครับและ 6 ครับ ปราบปรามสินค้าเกษตรผิดกฎหมายเพื่อรักษาเสถียรภาพด้านราคาและปกป้องผลประโยชน์ของเกษตรกรไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆเพื่อสนับสนุนการพัฒนาและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรครับเพื่อสร้างรายได้และสร้างความมั่นคงให้กับภาคการเกษตรอย่างยั่งยืนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ